วันนี้เราก็จะมาผัดคะน้าปลากระป๋องนะครับผมเราจะไม่ใส่น้ำมันเยอะนะครับเพราะว่าปลากระป๋องเราก็จะมีน้ำมันอยู่แล้วนะครับ นี่เลยครับผม ใส่กระเทียมพริกลงไปนะครับผม เราจะผัดคะน้าให้สุกก่อนเราถึงจะใส่ปลากระป๋องนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่เละนะครับพี่น้อง เป็นเมนูง่ายๆนะครับผม เมนูง่ายๆแต่ก็อร่อยได้เหมือนกันนะครับพี่น้อง จัดคะน้าลงไปเลยครับโอ้โหลงไปทั้งช้อนเลยนะครับพี่น้อง ช้อนก็ลงไปด้วยนะครับ ผัดคะน้าให้ยุบนะครับ จะผัดจะหมักครั้งใดนะครับขาดไม่ได้นะครับผมน้ำมันหอยราชานะครับพี่น้อง ประหยัดแล้วก็อร่อยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมักเป็นผัดนะครับพี่น้อง เทเข้าไป ใส่น้ำท่วมซุปไปหน่อย ซอสฝาเขียวครับ ผักยุบแล้วเราก็จะใส่ปลากระป๋องเข้าไปนะครับปลากระป๋องตาเพชรสยามนะครับพี่น้องราคาถูกย่อมเยานะครับอร่อย ปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศนะครับ นี่เลยครับ เราก็จะผัดให้เข้ากันเลยนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ เราจะไม่ไปโคเลมากนะครับ เดี๋ยวมันจะเละนะครับ พี่น้อง แล้วเราก็จะใส่ รสดีไปสักนิดหนึ่ง ใส่รสดีไปสักนิดหนึ่งพอ เพราะว่าปลากระป๋องเขาจะปรุงมาแล้วนะครับ มันจะ มีความเค็มของมันเราจะไม่ใส่เยอะนะครับ พี่น้อง เราก็จะใส่ผงชูรสไปอีกนิดหน่อย แค่นี้ก็พอนะครับ พี่น้องไม่ต้องปรุงอะไรมากมาย ผัดคะน้าปลากระป๋องเมนูที่ ใช้งบน้อยแต่ก็อร่อยนะครับ พี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ